3 2 1 สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง GK-Sloth นะครับ และอยู่กับผมนานาสาระ วันนี้เดี๋ยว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 เลยมึง เดี๋ยวก่อนนะ นี่มึงใครเนี่ย ผมก็ GK-Sloth ไงครับ กูเห็นมานานแล้วนะ ผู้สุภาพชื่ออะไรเนี่ย มันใช่เหรอวะ คุณอาจจะงงว่าผมเป็นใคร ผมก็ GK-Sloth นี่แหละครับ แต่เป็นอีกตัวตนหนึ่งก็เหมือนคุณนะครับ คุณสล็อต อ้าว ไอ้เหี้ยมึงรู้จักกูเยอะไปแล้ว ก็จริงครับ เพราะว่าผมน่ะ ก็เป็นตัวคุณ เราทั้งสองคนเป็นตัวคนเดียวกัน เขาอาจจะงงว่าทำไมเราต้องมาทำคลิปอย่างนี้นะครับ เราจะมาบอกเลยว่านานาสาระของเราวันนี้ ไม่ได้เปลี่ยนการยกตัวอย่างธุรกิจหรือว่าอะไรต่างๆนานา เดี๋ยวก่อนเลยนะ นี่มึงจะบอกว่ามึงเป็นนักธุรกิจอย่างนั้นเหรอ เปล่าครับ ผมแค่จะมานำเสนอความคิดทางธุรกิจแค่นั้นเอง ไม่จะเป็น SME อะไรต่างๆนานาที่เป็นนานาสาระเกี่ยวกับช่องนี้ไงครับ แต่ช่องนี้กูเห็นแม่งเล่นแต่เกมนะมาจากไหนเนี่ย อ๋อ เนื่องด้วยจากตอนที่คุณเจ้าของช่องเป็นคนไปเรียนเกี่ยวกับบริหารธุรกิจ เขาก็ได้ทำการทำวิดีโอส่งครู ซึ่งตอนนั้นผมก็ได้ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ 4 ปีก่อนนะครับอ้อโหนี่ไอ้ชาย นี่อย่าบอกนะว่าเราอะอยู่กันตั้ง 4 ปีแล้วเหรอ ใช่ครับ ผมอยู่ตั้งแต่ลุงตู่ เป็นนายก เออ จริง เพราะว่าคุณลุงเขายังอยู่ มึงก็อยู่ แล้วมึงอยู่ทำไมเนี่ย ผมอยู่เพื่อให้ผมเป็นคนบรรยายเกี่ยวกับการทำธุรกิจต่างๆ เพื่อให้คนที่อยากรู้ธุรกิจนั้นๆเข้ามาฟัง เพื่อจะได้ทำความเข้าใจได้มากขึ้นครับ โอเค ไอ้ตา มึงมาคุยกูดิ อะไร มึงเอาใครมาเนี่ย อ๋อ ก็สล็อตไง กูก็สล็อต กูนอนได้ยังเนี่ย มึงดูกี่โมงกี่ยามเนี่ย ไอสัตว์แค่ตี 2เอง สุภาพสุภาพได้ไหมครับ สุภาพเชี่ยเลยล่ะ เออ กูคุยกับไอ้ต้าอย่างงี้ เออนะ กูอยากนอนอ่ะกูขอนอนได้ไหม อ่ะ โอเค งั้นคลิปนี้กูขอเป็นพิธีกร จะดีเหรอครับ อันนี้เป็นนานาสาระนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอธิบายเอง โอเค ไม่ดีกว่าครับ งั้นผมขออธิบาย ไม่ กูจะอธิบาย บอกว่ากูจะอธิบาย ไม่ดีกว่านะครับผมขอแล้วนะครับ โอ้ย กูยิ่งเบื่อการตอแยเลย เมื่ออธิบายก็อธิบาย โอเค และช่วงนี้จะเป็นช่วงอธิบายแล้วนะครับ ทำไมเราถึงมี 2 ตัวตนในช่องเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งเราเป็น 3 ตัวตนหรือ 4 ตัวตนอีกต่างหากนะครับผม ต้องแบ่งก่อนว่าเราน่ะเป็นคนคนเดียว ในการนำเสนองานแต่ละครั้งเราต้องใช้ตัวตนแต่ละตัวตนเพื่อจะได้ทำการนำเสนอให้มันมี มิติมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นสล็อตที่เป็นรูปอย่างนี้จะแทนมิติในการที่จะเล่นเกมให้ความดุดันในเกม ส่วนผมที่เป็นรูปสล็อตอย่างนี้ นี่จะเป็นมุมมองทางธุรกิจและสาระต่างๆ ที่เราจะมานำเสนอให้ทุกท่าน เฮ้ย มีอารมณ์ขันจริงอะ เฮ้ย สีเหลือง yellow ครับฮ่าอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นนี่หว่า ก็เป็นนะครับ เราก็คนคนเดียวกันนะ <laughs> ซึ่งเราจะมีหลักๆในช่องนี้มีอยู่ 3 ตัวตนนะฮะ ถ้าวันไหนทุกท่านที่เข้ามาดูเห็นคลิปที่เป็นตัวผู้ชาย หน้าตาออกจะไม่หล่อ แล้วก็ดำๆไว้หนวดไว้เคราไว้ผมยาวๆ นั้นก็เป็นตัวตนหลักนะฮะผมที่จะอยู่ทุกท่านได้เห็นทุกวันทุกวันนะครับ ซึ่งผมจะเป็นแค่ตัวตนตรงนี้ และคุณ GK-Sloth อีกคนนึงที่เป็นรูปอย่างนี้เหมือน Among Us ใช่ไหมล่ะ นี่จะเป็นตัวตนที่เกี่ยวกับความดุดันการเล่นเกมนะครับผม ทุกท่านอาจจะงงวันนี้เรามาทำนานาสาระเกี่ยวกับอะไร ก็เรื่องนี้แหละครับ โอเค กูขอปิดสรุปได้ไหมอ๋อก็ได้ครับ คงจะยาวเกินไปแหละเนาะ และที่อีกอย่างพอพอพอกูจะสรุป ขอร้อง ไม่แย่งรายการเฉยเลย งั้นเชิญเลยครับ โอเคสำหรับทุกคนที่งงว่าทำไมพวกกูมาทำคลิปนี้ อยากจะให้บอกเลยรู้ว่าเรามีเพจ Facebook นะจ๊ะ ไปตามกันได้นอมาเลยจ้า กูพูดแบบชวนแล้วนะ <laughs> อีกอย่างเราไม่ได้ทำบนกันมาเลย คลิปในช่องนี้มันก็เลยแบบเงียบๆไปนี่เห็นช่วงนึงไอ้ตามันอะมันไปนั่งมันไปวิ่งอะไรน่ะไม่ต้องคิดเลยมากนะ มันติดยิงได้แหละ มันก็เลยไปวิ่ง สุดท้ายเขาไม่ได้ชอบมัน มันก็เลยกลับมานอนเหมือนเดิมแล้ว ฉะนั้นเราก็จะทำคลิปเหมือนเดิม ซึ่งต้องขอบอกก่อนว่าตั้งแต่เดือนกันยาไปคลิปอาจจะน้อยลง ซึ่งตอนนี้ไม่กันน้อยอยู่แล้ว ไม่เป็นไร โอเคนะ เพราะเดือนกันยาพวกกูต้องไปฝึกงาน โอเคนะ อาจจะมีคลิปน้อยลง หรือว่าอาจจะเป็นคลิปวิ่งเหมือนเดิมก็ได้ ส่วนถ้าใครชอบโวยวายเกมเมอร์ก็ฝากไปกดติดตาม ฝากไปกดคอมเมนต์ว่าอยากได้คลิปแบบนี้อีก ถ้าใครอยากจะฟังบน อะไรต่างๆนะบนเกี่ยวกับชีวิต ก็มาฟังได้เดี๋ยวตามันจัดบนให้ แต่ไม่ทำเป็นคลิปวิดีโอแล้ว จะทำเป็นไลฟ์เอาเลย โอเค ถ้าใครชอบ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับผมจังหวะนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> ใช่ครับ เราสองคนไม่ใช่สองคน เราคนเดียว แต่ว่าสองอ่ะงงอะไรอ่ะงั้นเราทั้งหมดขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมหมดเวลานะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่วงนี้โควิดก็ระวังกันด้วยนะครับผม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า ไปเลย